สวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะ ตอนนี้ 6:30ค่ะ อากาศดีมากเลย 60 องศาแบบเย็นสบาย สบายจริงๆค่ะวันนี้ และที่อยากให้ดูมากเลยก็คือตรงนี้ค่ะ เห็นหรือเปล่าคะ หลังคาพังลงมาเลย ลุงบอกว่าเมื่อ2วันที่แล้วเนี่ยลมแรงมาก เย็นสบายมาก เย็นจนหนาว <laughs> เข้าแล้ว อากาศดีจริงๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาอยู่ที่โฮมดีโปพี่สาวพามานะ ก็เลยตั้งใจที่จะมาซื้อที่เป่าใบไม้ ทีนี้ป้าก็ต้องหาไอ้อันที่เบาที่สุดอะเนาะ นี่ได้อันนี้ เบา เบามากเลยอะ จับสบายมือ ตกลงเอาอันนี้ละ เท่าไหร่เอ่ย 39เหรียญ98เซนต์อ่ะ ไม่เลวนะ ไปละไปจ่ายเงินกัน เดินผ่านมามาดูต้นไม้ที่ปลูกในบ้านเนี่ยค่ะ งามๆทั้งนั้นเลย
ระวังรถหลัง
อันนี้ต้นอะไรสวยมากเลย ต้นอะไรอ่ะ มีดอกด้วยเนาะ ดอกมันเหรอ สวยเนาะ สวย เท่าไหร่ 19เหรียญ98แพง <laughs> เดินเพลินเลยไปไปมามา ตอนแรกว่าจะออกไปจ่ายเงินค่าไอ้เครื่องเป่าใบไม้ ปรากฏว่าเดินแล้วมันหยุดเดินไม่ได้อ่ะ เป็นวันยังเดินได้เลย พี่มาส่งที่บ้าน ลมแรงมากเลย ไปแวะหลายตลาด ดูสิเนี่ยของที่ได้มา อยากได้ที่สุดคืออันนี้ เครื่องเป่าใบไม้ ให้ดูเอาแล้วก็ไปแวะตลาดด้วย <laughs> ซื้อของ ลมก็ยังแรงอยู่เหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวป้าจะดึงกระถางต้นไม้3ต้นนี้มาปลูกใหม่ค่ะ เอาไปทำหลังบ้านค่ะ ที่เดิม ที่ปลูกต้นไม้ของป้าอยู่มุมนี้มุมรกๆ โอเค เดี๋ยวจะทำให้เสร็จเลยค่ะ เอาต้นไม้ขาวๆ3ต้นนี้ก่อนค่ะ ป้าว่าจะปลูกเขาก่อนนะ3ต้น โอเค ป้าจะใช้ดินในนี้ค่ะ มีราขาวๆขึ้นแล้ว ไปเอาถุงมือมาก่อน มาแล้วค่ะ ถุงมือคู่ใหม่ กับต้นไม้ต้นใหม่ ทิ้งดินเก่าไปเอาดินใหม่ใส่ค่ะ หยิบงี้เลย เวลาปลูกต้นไม้ปลูกง่ายแต่จะให้มันโตเนี่ยมันยากค่ะ ไม่รู้ใครมาเคาะประตู
Hello? Hi. You're my last house today that I'm doing today. You're literally my last house that I have on the list today to
นะเสร็จแล้วหนึ่งต้น
Because there's not a lot of things going on in the neighborhood. You're gonna get some free help. You're my last house. Literally.
ลมแรงลมแรงมากเลย ต้นที่2เสร็จแล้ว สวยไหม ต้นที่3ละ เร็วเนาะ ปลูกง่ายเพราะว่าเรามีดินอยู่แล้ว เสร็จเรียบร้อยต้นที่3เอา3ต้นนี้ไปแขวนค่ะ อุ้ยหนักหนักหนัก อุ้ย ปักมันลงไปกลางต้นเลย ปักกลางต้นเลยเนาะ make sure ว่าน้ำมันไหล โอเคเรียบร้อย กระถางมันเอียงต้องยกมันขึ้นมาตรงๆอย่างนี้ สงสัยต้องหาลวดรัดด้วยค่ะ โชคดีที่ซื้อลวดอันนี้มาไว้ผูกต้นไม้ค่ะ เดี๋ยวก็อันนี้ใช่ไหม ก็ยกให้มันตั้งขึ้นมาแบบนี้ จะดูดีกว่าเนาะ โอเคค่ะ เขาก็ช่วยให้ดูดีขึ้นนะ แต่ว่าไม่รู้จะแข็งแรงขนาดไหนเนาะ เสร็จไปแล้ว3ต้น โอ้ เห็นไหม ทำเสร็จหมดทุกอย่างละ แต่ว่าเหลืออีกต้นหนึ่งต้นลาเวนเดอร์นะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ ทุ่มครึ่งแล้วค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้จบแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย